หมดเวลาเพิ่นได้ปุ๊ปุ๊ ลูกเสียดยังลูกเสียดยังน่ะ ลูกเสียดยัง บ่
อันเนี้ยเนี่ย
เออแม่ออกให้ อย่าเหยียบดิไม่ฉันยุงค่ะ ไม่ยังนะ ป้าต <laughs> เอาแม่ยับแผลเอาเบิ่งเอาเอาขึ้นบาดนี้ไว้ขึ้น ดีดิ อ่ะ อ่ะ ลูกเสียดยังมาดิ
กินยาอะไรกว่า กินยากว่า
ลูกสิกินยาให้ยัง สบายดีเด้อป้าลุงเลย
แต่กินกัน
เอฟซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยนะจ้า บ่ดีนะลูกทับตีนลูกนะคะ ลูกเห็ดหยัง
โอเคเที่ยงเจียว
จิ้มแขว มันย่างคาแขวนะ
ท้าแก้วนี่กว่า
อู้คือออกมาจิ้มแขวแม่มาลินได้
แม่
เออขอบใจ สบายดีก่อน
สวัสดี
ป้าลุง
ดุ้ง
จิ้มแขวก่อน
เกิดก่อน
กินกระปูอ่ะ
เจอวันหน้าตู้นะ
เออกินกระปูนะลูกค่าแขวอ่ะ จิ้มอ่ะนี่ติ พอแล้วลูก เอาไว้หันนะ ดินของแม่ลายกว่า อืม โมแมนแนวดินนะดูเอ้ย เอาไว้นะ
อืม
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้
อืม
ไม่ไม่มา เอาเดียวพอ ที่ทางปากลูกค่ะ
ได้ไงเนี่ย
ถ้วยเกลือแม่มาใส่แขวกี้หูยังไม่ออกเลย
อืม อืมอืม
บริดนะลูกเออ อืมพอบุญลืมมุงอ่ะ พอบุญลืมนะเอาเบิ่งเอาใบกันมามันจะแตก มันจะแตกของพอ เบิ่งแมวนี่เมียนก่อนมา จังบ่โห อืม บ่เฮ็ดลูกดาบ่เฮ็ดบินของของแม่นี่ ไผสิเอาออกมาเอออ่ะอยากแต่งหน้าก็แต่งเบิ่งผมมาสิบีให้นี่ อ่ะงามแท้มื้อนี่ บ่ สระผมใหม่บ่มื้อนี่ บอกว่าลุงอาบน้ำโพนบ่มื้อนี่ บ่ อาบน้ำพักบัวเพิ่นว่าน้ำโพนเพิ่น ดูเสียหยัง สู้มือเลย จำว่ามือไรเฮาบ่ให้ดินโทรศัพท์สิดิดของแบบนี้ มันติดมือลูกได้นะ ฮะ เฮ็ดอะไรแบบนี้ อุ้ยจังหน่อยเป็นชิวนะฮะ จังหน่อยหน้าเป็นซิวนะฮะ
จะแป้งไง
เออทาอยู่หรอกจังหน่อยหน้าเป็นซิวแล้วยังหน่อยอยู่ โมลินโนโมลิน เอาไปมาลงมา บริเงี้ยลุงมาใหญ่จังดิ่นมา ใหญ่ยังทาเด้อ พอแล้วงามเลยค่ะ วะ
อืม
ยังคักบ่านี่ พอแล้วลูกพอแล้วมา
ไม่
อุ้ยมึงแน่หน้าเต็มบ่เลย
ไม่
หน้าเป็นซิวใด
no
ยังน้อยอยู่หน้าเป็นซิวใด
ตาแป้งไง
บ่เชื่อถามโลดนี่ถามโลดปลาลุงนี่หน้าเป็นซิวยังน้อยค่ะ
อืม
เอ้ย
เอาเรื่องนั้น
เช็ดอะไรบ่านี่ เฮ็ดอะไรบ่านี่ คือมักแท้อันของแม่นะ อย่าเฮ็ด พอแล้วลูก ใหญ่ก่อน
No, no, no.
ใหญ่ใหญ่ก่อนอย่างท่า
อืม กินได้จริง
มึงแน่ติดแก้มบ่เลยอุ้ยมึงแน่ บ่แล้วมาหากระดาษเปียกเช็ดนะฮะ
ตาตาตุ้มตุ้ม
หน้าเป็นตุ่มนะฮะ อุ้ยฉบับจกของข่อยแล้วนี่
อื
มึงแน่มันเพของแม่บ่แล้วฮะ
ม
บาดบ่ดินนะลูก แม่ไหนแม่ทาไว้แม่ทาแม่มีเงินซื้อได้ฮะ
เรียกออกเรียกออกเลย
แม่ให้ไอ้นี่บอกบ่ยากเกลือนี่
ตาหาแล้ว
ให้แล้วลูกดินเครื่องชำอางนี่บ่ยากเกลือนี่บอกได้ไหนกับบ่ยานี่ ให้ไอ้นี่ อื้อได้นี่
ทำไมทำไม
แม่จอยบ่ได้อยากมีพ่อแม่จอยอยากได้ของ
อืม
ของแม่ มาพอแล้วลูกมา มา มาไป มาดูไว้คนเก่งของแม่ มาดูมา มา มา มาแม่ไหวน้องเนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะแป้งนั่นจ้ะ
เออกระแป้งฮะแหละเมียนทาหนาฮะ พอแล้วนะเฮ้ย มึงเนี่ยมันเปื้อนนะลูก
พี่พี่ไม่ตายพี่นะ
โมเมนต์มาสิเอาตัวนี้ออกยาตัวนี้ ดิยอมเลย โอ้ โห โห ยังคักบ้านี่ ยังคักกว่าเก่าบ้านี่ เฮ็ดได้ได้ได้ เอา
ปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม
อ่างามเนี่ยบ้านี่ เบิ่งให้ปลาลุงมึงอยู่อ่ะ งามบ่หยอกถามปลาลุงอยู่ค่ะ ถามอยู่ถามปลาลุงอยู่งามบ่หยอก เอ้ยอย่าดิ้นทุกทีเลยลูกของแม่ได้นี่นะ ว่าอย่าดิ้นกลัวบาดเอ้ย
เนี่ย
มันบิดมือลูกเบิดแหละฮะนะ บริดลูกบริดมามาแม่ไว้มา เจ้าคือมักแทสติกนะบ่ ฮะ
มา
มึงเนี่ยปากเจ้านะ ขอบใจแม่ก่อนจ้ะ
แต่มันตายแล้ว
ให้ลูกท่าแน่เถอะเบาก่อนเบาก่อน ลูกขอท่าสติ๊กแน่เถอะแม่จังสิให้
ขาตีน่า
ลูกอยากท่าสติ๊ก เอา ขอบใจแม่ก่อน
ตายมันตายแล้ว
ที่ให้ลูกทา
ตัวฟ้าอุ้ย
เอาทาอีกแบบนี้พอเด้อ ทา
ที่อ่านดอก
เอาไปสิหูบ่ออกแล้วมันสิติดนั่นนั่นเลยแหละ ทาสิปากพูนไปสิไปทาสิเทิงพูด ฮะถ้ามันบ่ออกเฮ็ดได้บัดนี้ บ่ ถ้ามันบ่อายบ่บัดนี้ถ้ามันบ่ออกฮะ อายเด้ อายเด้ปากแดงนี่ พอแล้วลูกพอแล้วปิดแม่นให้แม่ไว้ อาเซ็ตอาเซ็ตโตให้แม่นะ เซ็ต มาบัดนี้มาปิดมา
แม่ก็
บ่บ่เช็ดมันน่ะนี่ แม่บอกให้เช็ดโต๊ะพุ่น โอ้ มันแพงให้ดูเว้ยสติ๊กนี่นะ อืม เช็ดออกมาในปากฮะ
ได้
ป้าตุคือขี้ลายแท้ ช่างอย่างดินให้ลูกนี่บ่ เฮ้ยแนวมันเปื้อนนี่บ่ ของดินมีเยอะแยะคือคือบุรินนี่นะ เด้อยากินเด้อนมมันนี่เด้อ
แม่
เด้อ ยากินแม่มในมาซื้อสติ๊กทาเด้อมันเด้อ ยินบ่แม่ว่านะ มาดินสติ๊กแม่นี่ เอาเช็ดมือลูกไหม เช็ดมือลูกไปอ่าเอาเช็ดปากลูกนะ เช็ดปากอยู่มันสิออกบ่ฮะเช็ดอยู่ปากลูกนะเอาเช็ด เอา เอาจับ ยื่งเมืองแบนฮะมันออกอยู่บ่ฮะ
ออกแล้ว
ออกแน่ติ
อี ยา
ลูกเห็นอยู่บ่ลูกเห็นอยู่บ่ยื่งแบนนะ มาแม่ไหวมาแม่ไหวลูกเนาะ บ่ดินอย่าเนาะลูกเนาะ
อืม
มิ้น บ่ดินตัวนะเอาไว้แม่ไว้ ฮะพอบุญจักโทรมา พอบุญโทรมาให้ พอบุญโทรมาให้ พอบุญโทรมาให้ไปหาพอบุญเด้ หาสายพอบุญกันเด้ ฮะ ป้าโทรมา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  หับสีเขียวหับสีเขียว หับสีเขียว กดสีเขียว เบิ่ง ใช่นะ โทรศัพท์เป็นยัง ปลดล็อกกันเนาะ ได้ปะ โทรศัพท์ล็อก
ใช่ลูกล่ะ
อ่ะด้วยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอาคุยได้ไหมให้พ่อมึงอย่าตัวพอตกใจยังฮะปากฮะ ให้พ่อบุญมึงอย่าปากฮะ ให้พ่อบุญมึงอยู่จับโทรศัพท์คืน อ่ะนี่ให้พ่อบุญมึงอย่าพ่อบุญตกใจยัง <laughs> พ่อบุญย่านแล้วนี่ดินสติ๊กไปจ่อยอยู่ชีวิตแท่งนึงนะฮะ
อันนี้ติ๊กบ่ลูก
ถามถามพ่ออยู่ฮะลูกงามบ่เหรอถามพ่ออยู่ ถามมึงอยู่
อืม
หานะ
อายจังหลอกเรียกแต่ลูกล่ะ
บาดเอ้ยเจ้าอย่ากดหมู่ให้ลูกโทรศัพท์แม่นะ หานอย่าเหตุนะนี่แม่บอกนะ ถามมึงพ่ออยู่ถามพ่ออยู่ ลูกงามบ่สิดอก ไป เดี๋ยวคุยกับพ่อบุญก่อนพี่น้องเลยนะ อ่ะพี่น้องเลยปึกมาตอนเช้าแล้วตื่นแล้วเนาะ สบายดีตอนเช้า
ใจ ใจมึง
กินเห็นเบิดลูก อิ่มนะ มีไผนะ มีไผ หืม
มีไหว
ชื่อแม่มั้ง
แม่ ได้
ใช่
น้อง ตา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 ตุกตุ่ม
บัด บัดเบิ่งมาถามไผนี่ไผนี่ ไผ
เพื่อนนี่
อืมบัดไปทาดโพดเมื่อถ่ายรูปบ่
ใจดูพ่อบุญ
แพ้พ่อบุญนะ
เอาบุญเปล่าที่แม่น่ะ
ใช่
บุญบุญเปล่าแม่เด็กนั่น ก็กลัวนะ
เบิ่งหาสติ๊กดุดหรือบ่ช่วยหน้าอาบน้ำมันก็ยังบ่รุดอยู่ แต่เหงาเมื่อคืน
จ้าจ้า ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มของเก้า ของ
เอาลูกเอากระแตบจ้าเนี่ย
แต่เต้า อืม อืม
ไพ่นี่
ใคร
ไพ่
ใคร
นี่ไพ่นี่ สี่แม่มึงอยู่ ไพ่นี่
ไปอิ่มเก่าเนี่ย
มาอิ่มข้าว มาอิ่มข้าวหยังคืออิ่มแท้
เอาไว้ กลุ่มมา
อ่าบาทบ่นี่ งามแท้อันนี้ บาทถ่ายถ่ายรูปให้เพิ่น ถ่ายให้ได้มึง แล้วก็มีแต่รูปแม่รูปป้ารูปลุง รูปพ่อกับแม่ นี่ให้มีเพิ่นน้ำบัด <laughs> ไปให้เพิ่นมึง หืม ไพ่นี่ บอก ไพ่งามแท้นี่ บาทบ่ บาทไปใช้มา ฮะ
ว่าไปนะ อาจารย์
ใช่ เอาห้องตื่นนะ
อาจารย์ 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 จ้า
มาเอาวาดนี่สิ
อาบ้านะ
ห้องดังๆเลย ฮะ
เจ็ด อาชีได้ เจ็ดได้ อาชีได้ แต่นมมาตาย
อืม
แต่นม
นกบอก อืม อย่าอมลูกอย่าอม อาทองบ่มาบ่ อาทองอาบน้ำยะ
อาจารย์ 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 ดัง ช่าง
อาอาบน้ำอยู่
อาจารย์ ช่าง อูน่ะ
<laughs> ห้องแต่เฮิงให้อุ้มแน่นี่นะ บอก
ลองอุ้มนะ
อาทองอาบน้ำอยู่
หา อาจารย์
ห้องยังคลกเดียแฮะ บอก อ่าเราอาบน้ำอยู่ได้ ห้องเอาเพียงคลกเดียแฮะ มาหาเอาบ้านนี่สิดอก
นักบ้านนะ
ตกเลยลูกตกได้ ผู้วาดไปใส่เกิบย่างไปหาเราเองรถไป ไป เรือไปใส่เกิบไปกันย่างไปดูเลย ลงข้างนี้เนาะลงข้าง ลงข้างนี้ อืม พี่ออกพี่ แม่ว่าได้ไปอำเด้อ หูเกิบลูกหูไปเอาเกิบลูกเด้อ ตูคุณเด้อ
ได้เอาแม่
เอาหยัง
แม่แม่ตายแม่
แมงวัน
แม่บ้านแม่ก็รอนะ สิ่งเดินนะ
ผู้เกิบนะเกิบลูกอยู่ผู้ พี่เกิบลูกนะ อืม เอาเอาเกิบนะ เคาะเอากันเคาะเอากันจะพาใส่ได้
แม่ไม่ตาย
เอาด้วย ไป ปวดเหี่ยวบอกเด้อ ได้ยินบ่แม่ว่าฮะ ปวดเหี่ยวนะให้บอก
เนี่ยเริ่มมาเนี่ย
รถไฟมา
ตาย
อืม
แม่แม่
เพิ่นบ่ได้มาทางนี่ผู้เพิ่นไปทางผู้ ไอ้ทิดยังบ่ได้เปิดประตูซ้ำ ทิดยังบ่ได้เปิดประตูซ้ำ นะ เคาะนะแม่ ห้องเลยอ่ะเปิดประตูแน่เถอะ
ต้องเอาเปิดตู้แน่ แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งดิ <laughs> เอาบอกไม่เราไม่ได้ยินนะห้องไหม ห้องแม่
ช่าง
เปิดประตูให้วาดแน่สิดอก เปิดประตูให้วาดแน่เปล่านะแม่ อ่าบ่เปิดประตู <laughs> สิเป็นลมแหละนี่นะเพื่ออยู่ประตูนี่ <laughs> อาจจะเบิ่งอาเปิดแต่อย่าเบิ่งเอาว่าอย่านั่นด้วย อะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เก็บพี่
อาทิตย์นี้
ดีแล้วนี่
ตัวแห้งและอาทิตย์นี้
ฮะ บ่เห็นซ้ำบาดนี้
ใช้ด่านั่น อ้าว
<laughs> ป้าพี่น้องเนาะมาเมืองหลังบ้านมานี่มากอันนี้จนสุกเบิดเต็ม ตำใส่มังหุงพี่น้องก็แซ่บเนาะ ตำใส่มังหุง กกน้อยเพิ่นกำลังเกิด เครือคนพี่น้อง อ่า ก็กล้วยพอบุญก็ออกปีแล้ว กล้วยสุกเขียวเฮ้ย ป้าต่ำนี่งัวค่ะมันก็กินแล้ว กล้วยสุกเขียว ป้าสาพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็จิขอจบคลิป เพียงสมีก่อนขอบคุณขอบคุณมาลายป้าลุงเงยที่เขามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี